คมชัดเห็นเลขทะเบียน Wi-Fi ในตัวดูภาพผ่านมือถือได้ มี GPS บันทึกความเร็วและเส้นทางเดินรถ เจ้าเดียวในไทย ดีไซน์ใหม่สวยหรูไม่เหมือนใคร กล้องติดรถยนต์ Aston เปิดตัวกล้องติดรถยนต์ดีไซน์สวยทันสมัยไม่เหมือนใครเจ้าเดียวในไทย มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดต้อนรับปี 2025 นี่เลย ASTON Victor GPS WiFi กล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ บันทึกภาพความละเอียดสูงคมชัดเห็นเลขทะเบียน มุมมองการบันทึกกว้างถึง 140 องศา กว้างสุดเห็นภาพชัดทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ส่วนในตอนกลางคืน ภาพก็ชัดเห็นทะเบียนไม่แพ้กัน รุ่นใหม่เทคโนโลยีใหม่ มี Wi-Fi ในตัว เชื่อมต่อกับมือถือได้ง่ายๆ สะดวกและรวดเร็วสุดๆ เหนือกว่าที่เคย เชื่อมต่อ GPS บันทึกทั้งความเร็วและเส้นทางเดินรถได้อย่างแม่นยำหายห่วงไม่ว่าจะขับหลงรถติดเหยียบมิดหรือโดนในชิดข้างทาง ไม่ว่าจะเส้นทางไหนๆก็มีภาพมีพยาน ทั้งความเร็วตอนขับ และแผนที่เส้นทางเดินรถมีหลักฐานยืนยันแน่นอน มาพร้อมแอปสำหรับเชื่อมต่อกับมือถือเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ดาวน์โหลดไฟล์ ดูภาพย้อนหลัง ดูพิกัดเส้นทางเดินรถ ความเร็วที่ใช้ หรือจะแชร์ภาพลงโซเชียลก็ทำได้เองแบบนี้เลย ตัวกล้องถูกออกแบบมาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ตัวเล็กกระทัดรัดดีไซน์สวยแบบพรีเมียม ขายึดตัวกล้องเป็นแบบกาว 3M ติดแน่นทนความร้อน ไม่หลุดง่ายเหมือนที่ดูดกระจกของกล้องทั่วๆไป สำหรับการติดตั้งก็ง่ายยิ่งกว่าเพียงเสียบ micro SD card เข้ากับตัวกล้อง ติดฟิล์มใสรองพื้น และติดตัวกล้องในจุดที่ต้องการ เสียบสายชาร์จและสายตัวรับสัญญาณ GPS เข้ากับตัวกล้อง เสียบสายชาร์จเข้ากับช่องที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ เท่านี้กล้องก็สามารถใช้งานได้ทันที ตัวกล้องรองรับ micro SD card สูงสุดถึง 32 GB มาพร้อมระบบบันทึกวนซ้ำ บันทึกไฟล์ใหม่ลบไฟล์เก่าเองอัตโนมัติ ไม่ต้องยุ่งยากลบไฟล์เองให้เสียเวลา โอ้โห กล้องติดรถยนต์พร้อม GPS บอกความเร็ว ระบุตำแหน่งและแผนที่เส้นทางเดินรถ ภาพคมชัดเห็นเลขทะเบียน มี Wi-Fi ในตัวดูภาพย้อนหลังผ่านมือถือได้ทุกระบบ สำหรับใครที่สนใจจากปกติกล้องหนึ่งตัวราคา 1,690 บาท แต่วันนี้เราไม่ขาย คนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นรับไปเลยของแถมสุดพิเศษ micro SD card ขนาด 32 GB มูลค่า 599 บาท รับไปเลย และ e-voucher มูลค่า 200 บาท รับไปเลย มูลค่าสินค้ารวมของแถมกว่า 2,489 บาท แต่วันนี้เราไม่ขาย เฉพาะคนที่สั่งซื้อจากคลิปนี้เท่านั้น รับไปเลยในราคาพิเศษเพียง 1,190 บาท ย้ำ 1,190 บาทเท่านั้น ของแท้ของดีมีรางวัลการันตี มีบริการหลังการขาย มีหน้าร้าน มีศูนย์บริการในไทย รับประกันสินค้าให้อีก1 ปี รีบสั่งด่วนๆเลยครับ